สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ้อกับรายการเว้าพื้นคนดังครับเฮ็ดเป็นเทื่อแรกแหกหมานครับ มื้อนี้ครับ แต่ว่าก่อนสิเว้าไปเว้ามากกันพี่น้องฝากกดไลค์นี่กดไลค์นะพี่น้องเด้อนี่กดไลค์ นี่แล้วก็กดแชร์ แชร์ไปครับผม แล้วก็อย่าลืมกระทืบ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 ไลค์แห้งๆเลยพี่น้องอุ้ยอ่อนซ้อนไรนะครับผมมื้อนี้เว้าพื้นคนดังครับอู้เก่าหัวบาดกันคัน เนาะเอาแต่สิว่าไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เว้าพื้นคนดังนะครับ อันแรกแหกที่หมานเลยบุ้ยอันแรกมานะ ว่าแบบสดๆขี้ขานตัดหัวมัน <laughs> นะครับผมสิว่าจังไดล่ะตอนแรกบ่ฮึ EP แรกบ่ฮึจังไดซะเด้ เขียนบ่ถูกเวลาสิเขียนเวลาสิพิมพ์สิหยังก็โอ้จักสิจังไดพี่น้องก็ลองเฮ็ดเล่นๆหัวเบิ่งซะละนะครับเนาะมื้อนี้นะครับขออนุญาตหยิบยกประเด็นของ แต่ว่าช่องนี้ว่า ขออนุญาตเว้าไว้ก่อนนะครับเด้อเว้าพื้นคนดังเฮาสิบ่เว้าถึงเรื่องประเด็นดราม่า ของนักร้องศิลปินหรือว่าคนดังๆแต่ละคน เราจะเสพที่ผลงานและก็การที่เคยร่วมงาน การที่ประทับใจว่าเคยร่วมงานกับ ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ เพิ่นเป็นนิสัยจังซี่จังซี่แบบนั้นแบบนี้เฮาสิบ่เว้าถึงเรื่องดราม่าและไม่ก้าวก่ายเรื่องของส่วนตัว <laughs> นะครับมื้อนี้ขออนุญาตเว้าพื้นผู้ใดว่าติคนดังครับมื้อนี้ขอเสนอนะครับแสงทองฟินแลนด์นี่แสงทองฟินแลนด์นะครับผม ก็สิว่าแสงทองฟินแลนด์นี่คือ ใน YouTube นี่ หรือว่าในแอปต่างๆแอปสีดำแอปสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีสิวสีแหลสีบักนาวสีบักเวอร์นี่ว่าไป มีหลายอย่างตอนเนาะหลายสีผู้ขาก็บ่เห็นดอกเพราะว่าผู้ขาบ่เห็นหุงแต่ขนาดตั้งกล้องยังสิตั้งตรงหน้าเจ้าของบ่บุ <laughs> นะครับผมอุ้ยอ่อนซ่อนหลายก็สิว่าแสงทองฟินแลนด์นี่ติแต่กี้เพิ่นอยู่นำกันตัวพี่น้อง แล้วก็สิเว้าในเรื่องใดของเพิ่นว่าติโอ้ยเพิ่นสิว่ากินข้าวโตจะโสความเพิ่นแต่ว่ามันประทับใจเด้ ประทับใจคือเฮาติดตามผลงานเพิ่นมาตั้งแต่พุ่น ของอัน เอื้อยแพรวพราวเนาะ เอื้อยแพรวพราวนี่สิเว้าตั้งแต่ตอนพู้นก่อนเพิ่นเข้าท็อปไลน์เด้เพราะว่าแต่กี้ผมก็เล่นดนตรีเนาะเล่นดนตรีบัดที่นี่ ไปฟังหมอลำซิ่งสมัยแผ่นซีดีเด้แผ่นซีดีเพิ่นแจกนำหน้าฮ้านหมอลำหลายๆหลายๆแผ่นสมัยตะกี้สิเป็นของอาจารย์สายันอุบลสายันซาวนะครับโอ้เบิ่งกันเจ้าของแต่งตัวเรียบร้อยสักคนโอ้สิบหูดอยู่ โอ้ยเนาะ สิบหูดอยู่วันต่อไป เว้ยจะไม่คักละโอ้เอ้าลืมสังเกตเจ้าของเสียขาดจ้องกองแจงแปงตัวนี้ โอ้เนาะ เว้ากันต่อเนาะครับเนาะฮอดไสล่ะ ผมติดตามเนาะเอื้อยแพรวพราวนี่ตั้งแต่แผ่นนั้น VCD เพิ่นแจกนำฮ้านหมอลำเตะนะครับ ประเทศนี้แห่งนี้เขาว่าเพิ่นเข้าท็อปไลน์ไดมอนด์ว่า ลำคูกับอาจารย์เด่นชัยวงศ์สามารถนี่อันนี้เขาสิบ่เว้าเรื่องดราม่าอีหยังเกี่ยวกับเพิ่นนะครับเขาสิเว้าแต่เรื่องดีๆเสพผลงานว่าต่อไปนะครับผม โอ้ยขอละอ่อนซ่อนนะครับอ่อนซ่อนเสียงเพิ่นจะมันเพิ่นเสียงดีเสียงดีเสียงม่วนกันอย่างว้ากันอย่างวะ อันนั้นผลงานเพลงอันโอ้ยที่แรกบ่ทันได้มีได้เนาะอัน เพลงอันผัวผอกผัวไผนี่ทันได้มานี่มาหลังๆ ผลงานการประพันธ์ของอาจารย์พัฒน์สหเลศเฮ้ยเพชรสหลูเฮ้ยเพชรสหรัฐแน่โอ้ยถือแล้ว <laughs> ว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนคอยก็ได้ผลงานเพลงผัวไผเนาะบัดนี้มาโอ้ยดังคักกันยังวะ หานำมันนำฟังอยู่ว่าซั่นดีนะครับแต่กี้มันก็แอปมันก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะส่วนหลายแต่กี้มีแต่แอปแบว <laughs> อุ้ยอ่อนซ่อนหลายกันยังวะกันยังวะกันยังวะ นะครับผลงานเพลงผัวไผเนาะบัดนี้วกมาหาเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัดนี้โอ้ยกันยังวะ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ในคลิปเด้ YouTube เด้ คนฟังคนเบิ่งหลายดิคนติดตามคนนำกดไลค์กดแชร์เราหลายขนาดเด้ คลิปนั่นแหมข่อยมักอันห่อบกฮวกภาษาอังกฤษแหมจังได๋เนาะจังว่าเป็นอัน เฮาบ่ควรเอาไปฝากป้าโอ้ข่อยละเฮ็ดเนาะบ่เป็น ร่างได้ก็เฮาบ่ควรเอาไปฝากป้าพ่อไปนั่นหาเลยเฮา เฮากลับมาสิบยังหัวหักนกคิงหัวนั่นคือให้โอ้ยภาษาอังกฤษ <laughs> เอาที่นี่เพิ่นเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งตำบักหอยอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดไปนะครับเนาะโอ้ยจะมันไปกินหลายอย่างหลายแนวเนาะเพิ่นอยู่ฟินแลนด์เนาะ นั่นล่ะนั่นล่ะ เก่งสันตัวมาที่นี่ เคยร่วมงานนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นผมหรอกเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีอยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่ปีใดเนาะอันจำปีบ่ได้จำพ.ศ.บ่ได้ขนาดบ่ทันเฒ่าเด้เนี่ยยังเป็นหนุ่มอยู่ <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนหลายยังเป็นหนุ่มอยู่เด้ อันนี้บ่ได้เกาะกระแสเด้อพี่น้องแต่ว่าอยากเกาะอีหลีหั่นล่ะ <laughs> เคยร่วมงานนำเพิ่นตั้งแต่ เพิ่นล่ำ อิหยังเนาะจดหมายบรรยายอักษรอิหยังสมัยเพลงกันขอบใจเด้อดังๆกันแหม เพลงขอบใจเด้อดังๆผมมีโอกาสได้เล่นอยู่ที่รีสอร์ทที่หยังเนี่ยล่ะอยู่หนองคาย จำได้เลยว่าอยู่หนองคายเพราะตอนนั้นทีมงานดิมไลท์ HD Studio ไปไลฟ์สด นะครับผมแล้วก็สิมี อ้ายบูธจักรเพื่อนลำพันธ์โอ้แน่จักรพันธ์ลำเพิ่น แล้วก็อันนั้นผู้ใดอีกล่ะ อันไออันแอดดี้ทันเดอร์นี่ล่ะแต่กี้ผมไปเล่นดนตรีเนาะนักดนตรีก็สิมีอยู่ประมาณ4ท่าน4คนหลักๆเลยผมก็สิเล่นคีย์บอร์ดอยู่หั่นล่ะซะดินะครับพอไปเล่นโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเพิ่น entertain เพิ่นเว้าแป๊บๆๆๆโอ้ยเว้าเก่งว่าสิ บัดนี้แฮ่งได้ข่าวว่ามาอยู่นำกันบัดนี้โอ้ยมีแต่พาวงเจริญ เจริญก้าวหน้าขึ้น แล้วก็บัดนี้บ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะมาเล่นดนตรีนำรายการแมวล่า ได้ไปเล่นให้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้จะเป็นข่อยประทับใจประทับอกประทับใจหลาย ก็ยังว่า พอไปเล่นปึ๊บ ทีนี้ อันไปเล่นให้เพิ่นเนาะได้ยินว่าแพรวพราวกับอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ข่อยมักตัว มักในผลงานชื่นชอบผลงานเพิ่นตัว ก็ยังว่า โอ้ยข่อยละอ่อนซ้อนหลายก็ยังว่าอ่อนซ้อนชื่อเสียงเพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ช้างชนช้างแหม เพิ่นสิไอ้อันนั้นอิหยังก็ไปไลฟ์สดนำกันนะเด้สาวน้อยกับอันนั้นแพรวพราวแหมสาวน้อยกับแสงทองฟินแลนด์แหมไปไลฟ์สดนำกัน ข่อยละมักขนาดแฮงมาเวทีเดียวกันบัดนี้ ต่อข่อยบ่มีโอกาสได้ไปขึ้นนั่นอิหยังนำเพิ่นปานนั้นดอกหว่าแต่ว่าอยากเว้าสู่ฟังซะดอก นะครับผม แต่ว่าไปที่นี่พี่น้องเอ้ยจุดเปลี่ยน ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่นำกัน ข่อยละเศร้า ข่อยสิบ่เว้าดอกเรื่องดราม่านี่ เว้ามาแล้วเศร้าโลด บ่รู้ว่าสิให้ไปเพียอิหยังบุ โอ้ยจะแม่นคักหลาย แฮงว่าได้ข่าวบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยข่อยละอ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนนำเจ้าของยังได้จึงติดง่อมแง้มเอากระดอกกระเดียแต่ซีรีส์เรื่องนี้ว่าซั่นดอก ผู้ใหญ่บ้านก็ไลฟ์สดพ่อผู้ใหญ่บ้าน แพรวพราวก็ไลฟ์สดพ่อแพรวพราว ข่อยสิบ่เว้าดอกว่าเหตุผลของไผ แต่ว่ามันสิเป็นเหตุผลที่ทนเจ็บก็บ่จัก <laughs> ซุมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เฮ็ด โตเกียวมิวสิกเพิ่นน่ะก็ติดตามเราอยู่เด้โตเกียวมิวสิกนะครับผม ที่แรกว่าข่อยสิเป็นนั่น <coughs> แพรวพราวนี่บ่ลืมบอกเนาะเอียดแพรวพราวนี่ เคยมีโอกาสได้เล่นให้เพิ่นตอนเพิ่นไปขึ้นเวทีหมอลำ เพชรลำเพลิน นะครับเคยมีโอกาสได้เล่นให้เพิ่น ตอนไปหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยไม่ล่าสุดบัดทีนี้ข่าวดีคือจังไดบุ ข่าวดีอยู่ดอกนี่เนาะ เพิ่นก็เลย ได้ยินว่าเพิ่น อันแต่งงานใหม่อีกเอ้ยบ่ทันแต่ง สิว่า FC ก็เลยสิมาคอมเมนต์ด่าข่อยซะละครับเธอขอกันแต่งงาน กับอันพระเอกซันวงศธรนั่นแหม ซันวงศธร ซันข่อยก็ฟังแน่แล้วล่ะ อันคู่จิ้นคู่จิ้นเพิ่นนั่นล่ะนั่นล่ะของข่อยบ่มีแต่คู่จิ้นมีแต่คู่จืน โอ้ยจะแม่นคักว่าที่นี่เพิ่นอันอยู่กับพระเอกอันพระเอกซันวงศธรเนาะได้ยินว่าเพิ่นนั่นขอแต่งงานกันสวมแหวนสวมแหวนปิ๊บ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 จังซี่ล่ะ <laughs> บัดเพลงประกอบเพิ่นละม่วนม่วนข่อยละอ่อนซ้อนอันเพลง <coughs> จับมือกันไปได้บ่ จับมือกันโอ้ร้องหลายบ่ได้แล้วลิขสิทธิ์ <laughs> กับเพลงนั้นเป็นเพลงพระเอกสั้นตะกี้นั่น ผมได้ฟังน้ำเล่าแสดงกันเวิร์กพอยต์เนาะ ในเรื่องเถิดเทิงม่วนคักคักหลายกับมัน เพิ่นร้องเพลงนั่น เพิ่นเป็นลิเกเนาะเสียงอ่อนเสียงหวานซะแล้วล่ะ แม่ยกกะติดซะดีเพิ่นคนเสียงอ่อนเสียงหวานเนาะแต่ว่าหาลางเที่ยคือจังอีหยังอยู่ในคอเรานี่ล่ะ <laughs> ธรรมดาคนเสียงแหบเนาะร้องเพลงหลายร้องล่ำลิเกหลายร้องลิเกหลายเนาะ มันก็เลยเสียงแหบได้จักหน่อยเพิ่นก็เลยร้องเพลงแบบ โอ้แต่ว่าตะกี้เพิ่นก็ร้องม่วนของเพิ่นเด้ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ร้องม่วนคือเก่าแล้ววะเพลงอันนั้นไหม คิดถึงคิดถึง คิดถึงซะจนสับสน อยากจะตะโกนฟ้องเทวดา นี่แหละนี่จะเป็นม่วนคักซะแต่นี้ได้ยินเขาเพิ่นขอกันแต่งงานตัว ข่อยแล้วฟินฟินให้ฟินขาด เว้าถึงเรื่องฟินกับผู้ใหญ่บ้านก็มีอันฟินคลับสวัสดี <laughs> ข่อยบ่กล้าเข้าไปดอก หาลางเทื่อได้ยินเสียงหนุ่มโหดอาจอดบ่ได้ว่าต้องไป <laughs> แต่ว่าในใจก็หาลางเทื่ออยากไปออดิชั่นอยู่วงแพรวพราวอยู่ข่อยอยากไปบ่ทันกันยังวะ มีน้องผู้หนึงอยู่หันอยู่ซะเด้มีน้องผู้หนึงอยู่หันเพิ่นไปอันเฮ็ดไล่สอกไล่สดไล่เอ้ยอยู่หันละสันดอก ก็เลยว่าโอ้น้องคือบ่ส่งข่าวเนาะสนอกหาลางเทื่อได้เป็นพระเอกว่าต้องไป <laughs> โอ้บ่ดอกเรื่องดราม่าเพิ่นพี่น้องแต่เรื่องเจ้าของก็ยังสิเอาบ่รอดอยู่ คันแฮงว่าได้เว้าพื้นคนมาแฮงสิมันไปหนาเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิบ่เว้าหยังหลายดอกว่าเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะเฮาเสียแต่ผลงานเพิ่นก็พอเรื่องดราม่าของแต่ละคนมันสิเป็นเหตุผลของไผของมันนะครับเราจะไม่เกี่ยวนะครับเราจะไม่ก้าวก่ายถึงกันและกันเสพแค่ผลงานก็พอนะครับสุดท้ายนี้ครับฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกระทืบไลค์นะครับผมแล้วก็นี่กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อสำหรับ อัน EP นี้หรือว่าตอนนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ นะครับแล้วตอนพุ่นเฮาจังว่ากันใหม่อีกเที่ยนึงคันมีคนเบิ่งจังสิได้มาเฮ็ดอีกคันบ่มีคนเบิ่งก็บ่รู้ว่าสิเงียบหายไปไสซะเด้นะครับผมเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อน EP นี้ครับผมแล้วก็เทื่อหน้าสิเว้าพื้นภายในฝากติดตามด้วยนะครับเด้อทั้งแอปแดงแอปฟ้าแอปเหลืองแอปเขียวแอปสีเขียวสีเขียวสีเหลืองขอบฟ้าสีนกแต่ละสีแลนกกระทาสาดขึ้นมาจนหัวเหลืองแมบๆว้าย <laughs> เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผมขอบคุณสวัสดีครับ